ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนครับคุณสมประสงค์คะ
เราจะไปซื้อชุดแต่งงานครับเราสั่ง
ที่ไหนครับ
เอ่อที่บึงสัมพันธ์ครับ เราสั่งตัดไว้กับพี่หญิงช่างตัดผ้ามือทองของร้านเรา
สักครู่เดี๋ยวเราเจอกันที่บึงสามพันครับ
ไปกันเลย
ตอนนี้แม่บ้านเราก็ทำความสะอาดบ้านแล้วนะครับทุกคน รอดูความสะอาดกันครับ ร้านเรามีแม่บ้านด้วยนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับของแล้วมีสองไปครับด้วยทั้งสองฝั่ง นี่แล้วก็ไปกับเราสัมพันธ์อำเภอเมืองหนองคายแล้วก็สัมพันธ์ ประมาณหนึ่งประมาณนะครับไปเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
ไทย
หนองไผ่นะครับหนองไผ่เมืองคนงาม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอบึงสามพัน
ประมาณนี้เดียวครับตอนนี้เราถึงเมืองไทยกับเทศบาลไทยครับตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเป็นที่ไหนสูงสุดล่าสุดตอนนี้ไทยได้เลยทางขวาอีกแล้ว
ครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปที่อำเภอ
นี่แล้วน้องไทยแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เราหาที่จอดรถได้แล้ว เรากำลังเดินนะ เราถึงแล้วครับ นี่อาณาจักรร้านชุดของพี่หญิง สวัสดีครับ อันนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือพี่หญิงนะช่างตัดชุดมือทองของเราเอง เห็นไหมครับ ชุดเยอะมาก นี่
เลือกอะไรค่ะยืนเข้าแถวรอแล้วนะ
นี่ สวยมากเลยครับ เห็นไหม นี่ อันนี้คือชุดของเราเองที่ เป็น ไซส์ L ครับของ เจ้าสาวที่สั่งไว้สวยมาก ดูรอยปักครับ นะครับ ดีมาก ชุดเยอะมากครับท่านผู้ชม ลองดูนะ นะครับ สวยมาก เยอะมากเลยชุด นี่เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้นะครับ สีทองของพี่หญิงอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวยมาก พี่หญิงนั่งปักเอง มีช่างปักช่างตัดเยอะเลยนะครับ ใครที่สนใจสั่งได้ มาที่สมอทอดได้เลยครับ เฟซชื่อ ร้าน คุณหญิงสมอทอดครับ ไหนท่านผู้ชม สวยมากนะ เออ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูนะ พี่หญิงปักเก่งมากครับ ดูนะครับเก่งมาก นี่ เร็วด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะฮะคิตตันเป็นป้องอ้อย
ป้องอ้อยสีสีทองกลาง
ป้องอ้อยสี สีทองกลางครับเก่งมากอันนี้เป็นป้องแท้นะครับไม่ใช่ป้องแบบว่าถุงละแปดสิบบาทนะ ถุงละเกือบ
ป้องถุงละแปดร้อย
อ่าถุงละแปดร้อยครับเกือบพันนะ อันนี้เป็นผ้าไหมแท้นะครับ
ไม่ยก
ไหมยกอินเดียครับร้านอัลต้าของแท้ครับ
ร้านอัลต้าอันเนี้ย จ้ะผืนละ อันนี้ผืนละสี่พันห้า
เห็นไหมท่านผู้ชมทุกชุดมีการลงทุนหมดเลยนะครับ ทุกชุดมีการลงทุนครับเห็นไหมกว่าจะเสร็จกว่าจะได้ครับแต่ละชุด นะครับอันนี้สีกลีบบัว อันนี้สี เงิน อ่านะครับเครื่องก็สวยชุดก็สวย นะครับ นี่
นี่นะครับสมประสงค์หิ้วอีกแล้ว สองถุงเบ้อเร่อเลย ไม่รู้อะไรบ้างอยู่ในถุงนี้
นี่เราเอาใส่เอาเราน้องมิวเอ็กซ์มา
เอาน้องมิวเอ็กมาใส่ของอีกแล้ว โควิดไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ เราซื้ออยู่เรื่อยๆ เติมอยู่เรื่อยโปรดเจ้าสาวจงเห็นใจ <laughs> เออ อ่ะใส่ของเข้าไป น้องมิวเอ็กเรากว้างมากนะครับ นั่งได้เจ็ดคนเลยล่ะ อ่ะปิดเลย
กลับบ้านแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อันนี้เราแวะทานข้าวกันนะครับ คุณนายกินอะไร
กินข้าว
ตอนนี้เราแวะกินข้าวที่อันนี้อะไรฮะหนองไผ่ เนินมะค่าน้อยฮะอำเภอหนองไผ่ครับ อันนี้เราแวะกินข้าวครับ มีแม่ค้ากำลังทอดไข่ให้เราเลย วันนี้เรากินกะเพรา หมูสับ หมูกรอบ ไข่เยี่ยวม้าไข่ดาวนะครับ
บรรเทาความหิว
บรรเทาความหิวท่านผู้ชม คุณนายเขาหิวมาก ว่างๆแวะได้นะคะ มาแล้วครับท่านผู้ชม กะเพรา หมูสับหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าไข่ดาว นี่ กินเยอะมาก
จับช้อนและจับไม่ลีลาและหิว
หิวหนักมากร้านข้าวร้านประจำของคุณนายมอส ครับ คุณมอสชิมให้หน่อย
ชิมให้ดู
ดูน้ำซุปเขาครับ